ก่อนชมคลิปกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะ
เอาแล้วนะครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะครับผมก็คือ SKTER TV นะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ของเกมของ Anime Dimension นะครับผมเป็นเกมที่ คู่ช่องเรามาก็สักพักแล้วล่ะนะเอาจริงนะครับผม อัปเดตตอนนี้นะครับผมเกมได้อัปเดตอีกแล้วนะครับผมก็อัปเดตนี้เป็นธีมของคริสต์มาสแน่นอนนะก็เข้าใกล้ช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผมเพราะว่าหนาวอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับประเทศไทยสำหรับผมก็ ชิลแค่ตอนอัดอยู่ห่มผ้าห่มเท่านั้นเอง นะชิล โอเคนะครับผมสิ่งแรกที่ผมจะมาทำก็คือสรุปอัปเดตก่อนนะครับผมแล้วก็จะพาไปรีวิวตัวละครใหม่2ตัวนะครับผมก็ตามสไตล์ช่องเราต้องรีวิวตัวนะ โอเคเราจะเริ่มจากการสรุปอัปเดตก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมในอัปเดตนี้แน่นอนนะล็อบบี้ใหม่ แน่นอนเข้ามานี่ความสวยงามชัดเจนมากเลยนะครับผมก็ธีมคริสต์มาสแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ โอ้โหก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับผมบอกเลย สำหรับ ล็อบบี้ใหม่นี้ นะดูดิโซนธีมขาวๆมีหิมะตกด้วยนะครับผม ถือว่าดีโอเค ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น raid ใหม่นะครับผม raid อีกแล้ว raid ใหม่นี้เป็น raid limited นะครับผมที่น่าจะหมดช่วงคริสต์มาสแล้วก็จะหายไปนะครับผม โอเคผมบอกเลยว่า raid นี้ผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าหน้าตาแล้วก็รางวัลมีอะไรบ้างนะครับผมฟึบ ประมาณนี้นะครับผมจะขึ้นหน้าตาบอกไว้ เป็น raid ของเรื่อง อาคาเมะสวยสังหารใช่ไหมน่าจะใช่นะชื่อไทยน่าจะชื่อนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ใช้มงกุฎ 3,000 นะผมถ้าใครเกลือเกินนะก็ใช้มงกุฎ 3,000 ในการซื้อนะครับผมไม่ต้องไปนั่งลุ้นอะไรเลย นะครับผม ต่อไปก็คือตัวละครใหม่นะครับผม2ตัวขึ้นภาพให้เลยโป๊ะโป๊ะแน่นอนนะก็มาจากเรื่องอาคาเมะสวยสังหารนะครับผม1ตัวแต่ตัวละครชื่ออะไรผมก็ไม่รู้ส่วนเรื่องนึงผมรู้แล้วมาจาก Re:Zero นะครับผมคือเอมิเลีย แต่ในธีมของ เรียกว่าไงดี คริสต์มาสอะธีม winter อะเพราะชื่อ winter นะครับผม ก็วิธีการได้นะครับผมก็ตัวของ ไอเรื่องอาคาเมะสวยสังหารก็บอกไปแล้วนะครับผมได้จาก raid นะครับผม ส่วนเรื่องของ เอมิเลีย Re:Zero เนี่ยได้มาจากการกดร้านค้าครับผมตัวละครแล้วก็นี่เลยนะครับผมใช้เพชร 1,600 นะครับผมในการได้ก็ลองไปดูเอาว่าตัวนี้ค่อนข้างจะดีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวดูรีวิวให้ดูนะครับผม โอเค ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก costume นะครับผม costume ใหม่อะไรอย่างงี้ก็จะเป็นธีม แบบว่าคริสต์มาสนะครับผมนี่ สวยงาม มีอควาด้วย มีอควานะผมร่างสโนคาตาคุริซานต้า นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เพิ่มชุดมาเยอะนะเยอะเยอะเลยนะครับผมมี6 7 8เนี่ย เหลือเชื่อจริงๆแล้วก็ไม่น่ามีแล้วนะใช่ไหมไม่น่ามีแล้วนะครับผมก็มีเพิ่มมาทั้งหมด8ชุดนะครับผม ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้มีแบบ Robux ด้วยอันหนึ่ง เหลือเชื่อจริงๆเลยนะครับผม โอเคเราช้ากันมาสักพักแล้วนะครับผมเราจะไปพากันไปดูที่รีวิวตัวส่วนการรีวิวตัวนั้นแน่นอนนะผมจะไม่ขึ้น damage บอกแต่จะขึ้นเวลา cooldown บอกแทนนะครับผม ไปเจอกันครับผม โอเคนะครับผมคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กับตัวละครที่เราต้องรีวิว2ตัวแล้วนะครับผมก็ผมจะรีวิวตัวละครจากเรื่องอาคาเมะสวยสังหารก่อนแล้วกันนะซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อนะครับผมขออภัยจริงๆโมเดลโดยรวมก็โอเคนะครับผมสำหรับผมก็โอเคนะตามสไตล์เกมนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าโมเดลเกมนี้ทำแต่ละอย่างนี่คือค่อนข้างจะดีนะครับผม ก็ไม่แย่โอเคจากนั้นเราจะไปลองดู skill พร้อมกันเลยซึ่งแน่นอนนะผมก็ยังไม่รู้ skill เหมือนกันเพราะว่าอยากรอลุ้นพร้อมคุณผู้ชมเลยนะครับผม มา skill แรกเลยดีกว่า แน่นอนนะเวลา cooldown ขวาบนนะครับผม skill แรกครับ ว้าว skill 2ครับ เฮ้ยมันกดขึ้นแชทเดี๋ยวเอาใหม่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  โอ้ประมาณนี้นะครับผม skill 3ครับ ว้าว skill 4ครับผม สวยงามจริงๆเลยนะครับผม ต่อไปเราก็จะวน skill ให้ดูนะครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผมมีการตีอะไรไหมการตีปกตินะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็นการวน skill เชิญชมอีกรอบหนึ่งเลยนะครับผม skill 1ครับผม skill 2ครับผม skill 3ครับผม แล้วก็ skill 4ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของเรื่องอาคาเมะสวยสังหารจากบอส raid ใหม่นะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผมในราคาที่ 3,000 มงกุฎเนาะ ก็พยายามฟาร์มกันเอานะครับผมว่าโชคชะตาต้องเข้าข้างทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะ โอเคเราจะไปเริ่มกันที่ตัวถัดไปเลยนะครับผมเจอกันฟู โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ของเอมิเรียจากเรื่อง Re:Zero แล้วนะครับผมเป็นธีมคริสต์มาสนะก็อย่างที่ผมบอกนี่ ธีมคริสต์มาสนี่คือคริสต์มาสจ๋าเลยนะครับผม ไปเราเริ่มรีวิวเลยดีกว่านะฮะ skill แรกครับผม skill 2ครับผม โอเค skill 3ครับผม แล้วผมจะบอกนะครับผม skill 3นี่มีการ heal ตัวเองด้วยนะครับผมมีการ heal ตัวเองด้วยนะ โอเคครับผม skill 4ครับ อ๋อ ก็โอเคนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ต่อไปเราจะไป เริ่มกันที่ ไม่ใช่เริ่มสิ <laughs> ต้องวน skill <laughs> ผมจะไปวน skill ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเริ่มเบลอๆแล้ว ตอนนี้อัดแบบ โอ้โห ค่อนข้างเช้าทีเดียวเชียวนะ มึนๆเลย โอเคนะผมจะวน skill ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไป โอเคนะครับผม skill 1ครับผม skill 2ครับผม skill 3ครับผม แล้วก็ heal ตัวเองด้วยนะ skill 4ครับผม เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเอมิเรียจากเรื่อง Re:Zero นะครับผม ก็อัปเดตนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเราจะจากลาไปน้องกันไปพร้อมกับน้องเอมิเลียนะครับผมน้องยิ้มนิดหนึ่งด้วยนะ โอเคงั้นก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผม SKTER TV จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนนั้นรักษาสุขภาพและดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมผมจะคอยตอบคอมเมนต์ทุกๆคนนะครับผมสำหรับช่องนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม
本気の乗り方の教えてくれなかった。飛び出していた君は帰らない。